เอาแล้วผู้เดียวเด้อไม่ต้องเอาพี่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาชมสวนอินทผลัมในฝันของใครหลายๆคนนะครับ นี่นะครับ
เปิดหมากโชว์ได้ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมมงคลสร้อยเพชรครับ
นี่ครับเป็นเจ้าของสวนอินทผลัมวนิชานะครับผม
เจ้าของสวนอินทผลัม ครับผม
ปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับผม
ทั้งหมด250ต้นครับ
250ต้น อยู่พื้นที่นี่ได้ใส่ ยาฆ่าหญ้าบ่ครับ
ยาฆ่าหญ้าบ่ได้ใช้เด้ครับเพราะว่าผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านเพราะว่าอาจจะเอาหญ้านี่ให้ เป็ดไอ้ห่านให้แกะกินก็เลยยานี่บ่ได้ใช้
อ๋อ มีแกะอีก
แกะมีครับแกะกินหญ้า
อ๋อ คือแกะเนี่ยมากินยานี่
ครับ
ครับ
ถ้าใส่ยามันสิเป็นพิษต่อพวกหมู่นี้
อ๋อครับผม
แล้วก็เป็นพิษต่อ ผู้บริโภคเฮาพร้อมนะครับ
ครับผม
แปลงนี้เป็นแปลงที่ปลอดสาร
ครับผม
ครับปลอดภัย
โอ้ อันนี้คือ เจ้าของสวนอีกคนหนึ่งเนาะ
สวัสดีค่ะ
คุณวนิชานะ
ผอ.วนิชาสร้อยเพชรค่ะ
เป็นผอ.นะครับผม
ค่ะ ไม่เปิดหน้า
อยู่โรงเรียนอะไรครับผม
อยู่บ้านนนดินแดงภูเขียวค่ะ
ต้นดินแดงภูเขียวนะครับ
เพียงแต่ว่ารสหวานยังไม่จัด
ตัวนี้ก็เข้าสีแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้เริ่มเข้าสีแล้วครับนี่
อันนี้ผสมเดือนไหน
ครับ
ถึง
เนี่ยวันที่7เดือน1
ผสมวันที่นะครับผมผสมวันที่7เดือนมกราคม
อ๋อครับก็มีการเขียนไว้
เขียนไว้ครับวันที่ผสมเกสร
นะครับ อ๋อ
ก็ถึงกำหนด
เราจะตัดไม่งั้นมันอันนี้ยังไม่ถึงมันก็ไม่ฝาดนะอันนี้
150 วันก็ประมาณวันที่ 5
ครับ
ยังไม่ฝาดเลยนะ
มิถุนายนเก็บผลผลิตรุ่นนี้นะ
บอกเลยว่าไม่
อ๋ออันนี้
ครับเป็นรุ่นแรกของ
ฝาด
รุ่นแรกนะครับ
สวน ครับรุ่นแรกของสวน
ครับผม
ไม่ฝาดนะไม่ฝาด
รุ่นสุดท้ายก็ประมาณปลายเดือนสิงหาคม
อ๋อก็คือยาวเลย
ยาวไปเลยนะครับจาก ต้นเดือนมิถุนาไปถึงสิงหาคม
ครับ ครับ
ทยอยออกเรื่อยๆจะออกไม่พร้อมกัน
ครับ
มันยังบ่ทันได้บานเต็มที่แต่ว่ามันบ่ฝาด
อันนี้มีกำหนดเปิดสวนไหมครับ
คาดว่าผลผลิตออกเยอะมากที่สุดคือประมาณปลายเดือนมิถุนายนนะครับ
ปลายเดือนมิถุนา
มิถุนายนนี่จะ
ครับ
ออกพร้อมกันเยอะมาก
ครับ
คาดว่าถ้าจะเปิดก็เปิดประมาณกลางเดือนมิถุนา
FC มาเด้อมาเอาไปเด้อ
ครับ
นะครับ
FC มาเอาไป
ท่านลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะชิมนะครับก็เชิญเลยนะครับ
ครับ
ประมาณวันที่15มิถุนายนนี้นะครับ
ครับ มาชิมที่สวนเลย
มาชิมที่สวนครับ
ชิมฟรีอีก
ชิมฟรีไม่อิ่มไม่ต้องซื้อนะครับอิ่มแล้วต้องซื้อนะครับ
<laughs> ไม่อิ่มไม่ต้องซื้อ <laughs> อิ่มแล้วก็ไม่ต้องซื้อเพราะอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วก็ไม่ต้องซื้อไม่เป็นไรนะครับ ชิมได้ตามสบาย
<laughs> พูดเล่นครับพูดเล่น เพราะว่า
ได้ครับพูดจริงๆนะครับ
ครับผมพูดจริงใช่ไหม <laughs>
ครับพูดจริงๆ อย่างปีที่แล้วผมก็ให้ชิมเต็มที่เลยนะครับ
ครับ
ปีที่แล้วก็ชิมฟรี
บางคนก็อิ่มแล้วไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็
ครับก็
ยังไงเราก็ต้องบริการนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะ
บริการลูกค้านะครับบางคนตัวเองไม่ซื้อแต่ จะนำพรรคพวกญาติพี่น้องมาซื้อ
บอกต่อบอกต่อ
ครับ
ได้ขายมากกว่าที่
ครับ
คนที่ชิม
ครับ
อีกนะ
ถ้าเกษตรกรอยากมาเรียนรู้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับมาศึกษาเรียนรู้ได้
ครับ ครับ
ถ้ามาก็อยากจะให้มาช่วง ประมาณเดือนมิถุนาเพราะว่ามันจะได้ดูผลผลิตเราไปด้วย
ครับ เนาะ
ชิมไปด้วย
นะครับชิมไปด้วย
ชิมไปด้วย แล้วก็ศึกษาไปด้วย
ศึกษาไปด้วยอยากรู้เรื่องอะไรอยากถามเรื่องอะไรถามได้หมด
ครับ ครับ
นะครับไม่ปิดบังนะครับ
ไม่ปิดบังเนาะโอ้โหสุดยอด
อินทผลัมเป็นพืชที่ปล
เอาตัวเองมีความรู้ตัวเองูก็บอก
กง่ายแต่ว่าถ้า
ครับ
ไม่มีประสบการณ์ผมคิดว่ามันลำบาก
ครับ
นะครับอย่างปีที่แล้วดิผลผลิตส่วนใหญ่จะร่วง
ครับ
เนื่องจากว่าเราขาดประสบการณ์สำหรับปีนี้คิดว่าคงจะไม่ร่วงนะครับ
ครับ นี่นะครับเพราะว่า ปีที่แล้วฝนมาช่วงนั้นพอดีเนาะ
ผลมาแล้วก็เราไม่มีประสบการณ์
ครับ
ผลผลิตเรามันอยู่ต่ำนะครับความชื้นสะท้อนขึ้นมา
ครับ อ๋อ ก็คือมันเป็นปีแรกเนาะ
ปีแรก
ครับ อันนี้ปีที่สองก็
ปีนี้ปีที่สอง
ดีขึ้น
สำหรับปีนี้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับทั้งปริมาณเพิ่มขึ้นเท่าตัวและ คุณภาพเพิ่มขึ้นอีกประมาณ
ครับ ครับเพราะว่าอันนี้ลูกใหญ่มาก
30% โดยรวมแล้วมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ3เท่าจากปีที่แล้ว
ครับ
นะครับคุณภาพก็เพิ่มดีขึ้น
ปีนี้คาดว่าจะมีสัก กี่ร้อยจันครับ
ที่ผมดูจากถุงนะครับถุงกระดาษที่ผมซื้อมาห่อ
ครับ ครับ ครับ
3,000 ถุงก็หมดพอดี
โอ
ก็ประมาณ
้ 3,000จัน
3,000 จัน
จันละประมาณกี่กิโล
จันก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ7 โลขึ้น
ครับ
นะครับ
เฉลี่ยภาพรวมทั้งสวน
เฉลี่ยจากการบางจันก็6 โล 5 โลบางจันก็10
ครับ
กว่าโลขึ้น
10 กว่า
ครับ
12 13 15 โลก็มีเฉลี่ยจากกันก็ประมาณ 7-8 โล
อ๋อ อ๋อเฉลี่ยก็ หลายตันเลยนะครับเนี่ย
ครับก็คาดว่า
น่าจะได้กี่ตัน
ถ้าผลผลิตไม่เสียหายอย่างปีที่แล้วก็คาดว่าก็ประมาณเกือบ
ครับ ครับ
20นะครับก็ประมาณนั้น
20ยัง
20 ตัน <laughs> โอ้โหสุดยอดนะครับวันนี้เข้าสีแล้วนะครับคาดว่าก็จะ
อีกตัน
ได้ทานก่อนสวนอื่นๆนะครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่งชาวไฮ่ชาวดอนนะ
ครับผม อยากสิฮู้ว่า ก่อนที่สิมาปลูกอินทผลัมนี่มีแนวคิดจังไดครับก่อนที่มาเฮ็ดเกษตร แบบ ที่ลงทุน หลายๆที่ว่ามันต้องมีต้นทุนที่สูงนะครับ
ครับก็เริ่มแรกนะครับที่แปลงนี้มีอยู่13 ไร่นะครับแต่ก่อนก็ปลูกอ้อย
ครับ ครับ
กะต้นทุนมันก็สูงเนื่องจากว่าเจ้าของเองบ่มีเวลามาเฮ็ดเองต้องจ้างก็ทุกอย่างนะครับเพราะว่าอาชีพจริงๆแล้วก็เป็นรับราชการนะครับ เฮ็ดเสาร์อาทิตย์ก็บ่ไหวปลูกอ้อยหนึ่งละต้นทุนเรื่องค่าแรงงาน และก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันเป็นที่ที่ ลุ่ม ฝนตกมาน้ำก็สิท่วมขังปลูกอ้อยก็บ่ได้ผลผลิต
ครับ
นะครับก็ เลยหันว่าเฮ็ดจังได๋น้อมันสิก่อให้เกิดรายได้นะครับ
ครับ
สืบเนื่องก็จากว่าเจ้าของเองนี่เป็นคนที่ มักออกกำลังกายนะครับ ผมเองนี่เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ครับ
นะครับก็ก่อนที่มาปลูกนี่ก็ แต่ก่อนหาวิธีการเฮ็ดว่าเฮ็ดหยังน้อเจ้าของเองเนี่ยจังสิได้มีวิธีการออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายแล้วที่ได้ก่อให้เกิด ความแข็งแรงทางร่างกายและก็สิเกิดรายได้นำ ก็ประสบกับมีที่อยู่ตรงนี้นะครับแต่ก่อนก็ขี่จักรยานครับขี่จักรยานก็เสี่ยงต่อรถล่ามันหลายก็เป็นอันตราย
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ็ดหยังเนาะออกกำลังกายได้ออกกำลังกายแล้วก็สิได้ รายได้จากการออกกำลังกาย ก็เลยคิดว่า ต้องเฮ็ดการเกษตรเพราะว่าที่ตรงนี้มันมีน้ำมีที่
ครับ
ที่อุดมสมบูรณ์ก็คิดหาวิธีการเกษตรนะครับ
ครับ ตอนแรกคิดสิปลูกอีหยังครับผม
เริ่มแรกขุดคลองไว้นะครับให้ เจวีเพิ่นมาขุด ยกล่องให้ว่าสิปลูกส้มโอ
ครับ ครับ
ก็เลยไปสั่งส้มโอที่สวนมะลิวัลย์ที่สวนบ้านแทนประกอบพับเจ้าของเองนี่ ผมนี่ไปส่งเสริม เกษตรกร ทำสวน ส้มโอบ้านแทนก็เห็นเพิ่นปลูกส้มโอหลายเพิ่นก็ชวนให้ปลูกส้มโอนะครับก็เลยมาขุดร่องไว้คิดว่าจะปลูกส้มโอก็เลยไปสั่งพันธุ์
ครับ
ส้มโอไว้ที่สวนมะลิวัลย์
ครับ
แล้วก็ จากนั้นนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปส่งเจ้านายเพิ่นย้ายไปเป็นหัวหน้าส่วนราชการอยู่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
ไปพ้อหมู่รุ่นพี่เพิ่นผู้หนึ่งนะครับ ผมได้ไปถามข่าวเพิ่นว่าเพิ่นลาออกจากราชการแล้ว
อ๋อ
นะครับ
ไปเฮ็ดหยังครับบัดเนี่ย
ผมก็เลยถามว่าเอ้าพี่เพชรอีหยังเราวะสันคือได้ลาออก เพิ่นก็มากระซิบข้างหูผมเบาๆว่าได้ปลูกอินทผลัม
<laughs>
<laughs> เป็นอย่างน้อยอินทผลัมผมว่าบัดนี้
ยังบ่ฮู้แม่นบ่ครับ
บ่ฮู้เรื่องบ่ทันเคยได้ยินชื่อเลยว่าอินทผลัมมันคืออีหยัง เพิ่นก็เลยว่าให้ฟังว่าเอ้ย น้องเอ้ยว่าซั่นมันพอได้อยู่เด้ว่าซั่นเราว่าเราปลูกมาแล้ว3 ปี ปีนั้นเป็นปีที่เราเก็บผลผลิตเป็นปีแรก
ครับ
ก็เลยถามแล้วว่ามันได้บ่ล่ะพี่คือได้ลาออก ก็พอได้อยู่ว่าซั่นเราว่าใครก็รับราชการอยู่
ครับ
ปลูกหลายปานใดล่ะผมถามเรา ว่าปลูกอยู่70กว่าต้น
ครับ
นะครับ ขอเอ่ยนามเราก็ได้เนาะพี่
ได้ครับได้ครับ
นาร่างามสะอาดนะครับเราปลูกอยู่น้ำพอง
ครับ ครับ
70กว่าต้น70กว่าต้นเป็นเงินหลายปานใดล่ะพี่ ล้านกว่าๆอยู่สันปีหนึงว่าสันเด้อ
<laughs>
<laughs> มันก็เกิดความสนใจนะไม่อย่างน้อปลูก70กว่าต้นได้เงินล้านผมก็เลยว่า
มันเป็นไปได้อยู่บ่เนี่ย
มันเป็นไปได้อยู่บ่ก็เลยว่า มันเป็นแนวใดอินทผลัมมันเป็นหน่วยแนวใด ก็เลยมาศึกษาครับ
ครับ
กลับมาบ้านมาเกษตรสมบูรณ์มาชัยภูมิ ก็เลยไปศึกษาทางอินเทอร์เน็ต นะครับเปิดเบิ่ง Google เปิดเบิ่ง อินทผลัมมันเป็นแนวนี้ตัวก็เลยว่า มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
ตามที่ผมศึกษามาหนึ่งมันเป็นพืชที่ดูแลง่าย
ครับ
เป็นพืชตระกูลปาล์มปลูกง่ายๆคือต้นเป้าต้นตาล
ครับ
เพิ่นว่าถ้าปลูกต้นมะพร้าวได้กินหน่วยกับปลูกอินทผลัมได้กินหน่วย
ครับ
โรคก็บ่มี นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ผมนี่สนใจ
สนใจขึ้นไปอีก
ขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็เลยมา ทบทวนคำถามตัวเองว่าเฮาสิปลูกส้มโอหรือสิปลูกอินทผลัมดีเนาะผ่าน
ครับ <laughs> ความคิดเป็นสองด้านแล้วแม่นบ่ครับ
สองด้านยังขัดแย้งกันอยู่เดี๋ยวนี้นะครับจากส้มโอเพราะว่าส้มโอก็ไปสั่งพันธุ์เพิ่นไว้ได้เด้
ครับ
ว่าสิมาปลูกนะครับ
บัดนี้ตัดสินใจจั่งใดครับบัดนี้
ก่อนจะตัดสินใจจากการไปศึกษาทาง Google ทางอินเทอร์เน็ตเนาะผมก็ไปเบิ่งของผอ.วิโรจน์นะครับอยู่บ้านน้องนกออก
ครับ ครับ ลองนึกออกเนาะ
ครับปีนั้นเป็นปีที่ผลผลิตเพิ่นเริ่มออกเป็นปีที่2แล้ว
ครับ
ผมก็เลิกไปล่องผ้าแฟนไปเบิง
ครับ
ก่อนจะตัดสินใจนะไปเบิงแล้วมันเป็นแนวไหนเนาะอินทผลัม ก็ได้ไปศึกษานำเพิ่นนะครับ
ครับ
ลองชิมเบิง กินเบิงแล้วอ๋อมันเป็นรสชาติแนวนี่ตัวนี่ผมว่า
<laughs>
ถ้าปลูกแถวบ้านเฮานี่ขายได้แท้ๆละโลละ 30 บาทผมคิดว่านะ
ครับ อ่า ฮะ
30 บาท
โลละ 30 บาท
ครับ30 บาทขายได้แท้
คิดไว้ในใจมันบ่เนี่ย
คิดไว้ในใจนะครับ บ่ตั้งเป้าหมายหลายช่วงนั้นที่ผมไปซื้ออาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพิ่นขายโลละ 500แต่ผมคิดว่าถ้าเฮาปลูกหลายๆคนปลูกหลายๆ
ครับ ครับ
ผลผลิตออกหลายๆแม่นบ่
ครับ
ราคามันก็ต้องลดลง
แม่นครับ
ถ้ามันลดลง ถึงที่สุดแล้วมัน ราคาเท่าใดเฮาต้องสิ ถ้าราคาต่ำสุดเฮาคิดว่าเฮาอยู่ได้บ่ถ้ามันคนปลูกหลายๆ
ก็เลยคำนวณแม่นบ่ครับ
ผมก็เลยมาคำนวณเบิ่งนะครับอาจารย์วิโรจน์แล้วบอกว่า ไร่หนึ่งนี่ปลูก25ต้น
ครับ
ผลผลิต150ถึง100 200กิโลต่อต้น
ครับ
ผมก็มาคำนวณเบิ่งว่า200กิโลคูณด้วย30บาทขายโล 30บาทบ่ขายหลายขายให้พี่น้องบ้านเฮานะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้ต้นละประมาณ 6,000 บาท 6,000 บาท
ครับ
ต้นหนึ่ง 6,000 บาทไร่หนึ่งมี25ต้น
ครับ 25ต้น
ลองเอา 6,000 คูณมานี่มันจะเป็นเงินเท่าใดนะครับ
ครับ อ่านะ
ผมก็ลองคูณเบิ่ง หักค่าใช้จ่ายจะคืนหนึ่งก็2 หาร2
ครับ
หาร มันก็ยังไร่หนึ่งก็ตก ว่าเป็นแสนอยู่ผมว่า
เป็นแสนเนาะ
ถ้าเปรียบเทียบกับพืชตัวอื่น
ครับ
มาเปรียบเทียบด้วยกัน
ครับเฮาดูแลแค่25ต้นบ่ไร่หนึ่ง
งาน25ต้นนะครับ
ก็ได้
และบาทนี้
เป็นเงินแสนเนาะ
ขายโลละ30 บาท
ครับโลละ30 บาท
สมมติว่ามันราคามันดาวเต็มที่มันลงเต็มที่30 บาทผมคิดว่าพี่น้องบ้านเฮานี่ คือสิกินอยู่เพราะว่าผมชิมมึงแล้วรสชาติมันใช้ได้
ครับ ครับ
แซ่บนะครับบางคนเพิ่นมักเพิ่นก็ว่าแซ่บ
ครับ
ผมนี่กะ กับว่ามักบ่กับบ่มักแต่ว่าก็กินได้
กินได้
นะครับ
แถมมันยังเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับเนาะ
มันมีประโยชน์ต่อร่างกายครับอินทผลัมตามที่ผมศึกษานะครับ
ครับ คนที่เป็นโรคเบาหวานก็กินได้เนาะเพราะเป็นน้ำตาลเชิงเดียว
มันเป็น กินได้เพราะว่า มันเป็นน้ำตาลเชิงเดียวเรื่องเดียวนะครับ
ครับ
มันมีผลต่อเบาหวาน
ครับ
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นผลดีต่อสุขภาพ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะพวกที่ ตั้งครรภ์
ครับ
นะครับที่ให้น้ำนุ่ม ลูก
ครับบัดนี้เราย้อนมาถึงการตัดสินใจบัดเนี่ยเพราะเราไปเบิ่งสวนอาจารย์วิโรจน์แล้วเนาะ
ไปเบิ่งสวน อาจารย์วิโรจน์แล้ว
ครับ
ก็มา คุยกับแฟนเฮาสิปลูกอินทผลัมหรือสิปลูกส้มโอดีเนาะ มาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียนะครับส้มโอ ถ้าปลูกส้มโอหนึ่ง การดูแลรักษาส้มโอมันต้อง ทั้งยาทั้งฮอร์โมนทั้งอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
นะครับมันต้อง ดูแลอย่างดี
ครับ
นะครับผลผลิต4 ปี 5 ปีถึงใหญ่ผลผลิต อินทผลัมมาเปรียบเทียบอินทผลัมเป็นพืชคล้ายๆต้นมะพร้าวต้นตาล
ครับ
เขาบ่ต้องดูแลรักษายาก รักษาแต่พวกระวังแต่พวกด้วงนะครับด้วงที่มันมาเจาะ
ครับ
เปรียบ
พอปรึกษากันแล้วก็เลย
มาปรึกษากันแล้วแล้วมาคำนวณต้นทุน
คำนวณ
นะครับ
<laughs>
ช่วงนั้นที่ผมซื้อมาต้นพันธุ์มันก็บ่แพงครับเนื้อเยื่อ
ครับ
ต้นหนึ่งก็ 1,200 บาท
ครับ
ก็มาคำนวณว่าสิใช้เงินหลายปานใดในการซื้อต้นพันธุ์
ครับ
250 ต้นเป็นเงินก็บ่หลายนะครับเกือบ 300,000 บาทแล้วก็มาขุด ลอก
ครับ
เฮ็ดขั้น
เฮ็ดคันขึ้นมาเนาะ
ครับ ให้ผู้รับเหมาแถวบ้านเฮาเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดให้เพิ่นก็คิดให้ราคากันเองบ่แพงนะครับไร่ละ10,000
ครับ ครับ
บาทมี13ไร่เพิ่นก็คิด 130,000นะครับรวมแล้วใส่งบประมาณ
ครับ
4-5 แสนบ่หลายนะครับช่วงแรกๆก็เลยคิดว่าเอ้าตัดสินใจ
ครับ
ลองเบิ่งพืชเศรษฐกิจ
ไปสั่งพันธุ์มาเล่นบ่
ลอง ศึกษาจากแหล่ง พันธุ์มานี่ครับ
ครับ
ศึกษาทางอินเทอร์เน็ต
ครับ
ก็บ่กล้าสั่งเพิ่นดอก
ครับ
ก็ต้องไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นมีแหล่งเป็นจังไดน่าเชื่อถือได้บ่
ครับน่าเชื่อถือว่าเอาพ่อเมล็ดมาย้อมแมวให้เขาบ่แม่นบ่
ครับ แม่นครับ เพิ่นเป็นจังไดฐานะความเป็นอยู่เพิ่นเป็นจังไดเพิ่นมีร้านมีบ้านมีหยัง
<laughs> ครับ ครับ
มั่นคงบ่อาชีพเพิ่นเป็นจังไดนะครับบ่แม่นว่าเฮา
ครับ
ติดต่อทางอินเทอร์เน็ตขอซื้อตกลงซื้อขายกันโลด
ครับ
มันก็บ่แม่นมันเสี่ยงนะครับ
ครับ ก็คือเราต้องไปเบิ่งก่อนเบิ่งหน้างานก่อนบ่ครับ
ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งหน้างานก่อน ศึกษา
ครับ
ว่าเพิ่นเป็นไผอาชีพเพิ่นเฮ็ดอีหยังนะครับ
ครับ
แล้วจังกล้าที่จะสั่งจองเมล็ดพันธุ์จากเพิ่น
ครับ หลังจากนั้นสั่งมาเท่าไหร่ครับ
ช่วงนั้นผมตั้งใจว่าสิปลูกจัก200ต้น
ครับ
นะครับกับไปสั่งคนนั้นก็สั่งมาเพื่อได้เด้อคนนี้ก็สั่งมาเพื่อได้เด้อ
<laughs>
ต้นละ 1,200สั่งมาฮอดแล้วบ่มีไผกล้าปลูกน้ำมานี่
ครับ สั่งมาแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย <laughs> พอเอามาแล้ววางไดโอ้คือแพงแท้
โอ้คือแพงแท้ครับว่าปลูกจังไหนแพงก็ดอกต้นน้อยๆหนึ่งต้นนิดเดียวนะครับต้นซ้ำเนี่ยเบี้ยเป็นเบี้ยมันนะครับ
ครับ <laughs> บ่เอา
บ่เอาไว้ไผเอานะผมจะคนไปผมก็เลยจำใจต้องปลูกเบิด
ครับ
250ต้น
ครับผม <laughs>
250ต้นมันก็มี ตายไปแน่ สาเหตุจากโรครากเน่าติดเชื้อรา
ครับ
4-5 ต้นมันก็เหลืออยู่ประมาณ240กว่าต้น
ครับ
นะครับ
แต่ยังถือว่า รอดหลายอยู่เนาะ
รอดเกือบ
เกือบ
ตายกับประมาณ
ครับ
บ่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยที่รอดเนาะ
90% ปลูกเริ่มแรกกะ ช่วงวันที่10เลิกดีย่ามดีวันที่10 กรกฎาคมปีพ.ศ.
ครับ ครับ
2560นะครับ วันเข้าพรรษาพอดีเลยผมใช้เลิกวันนั้นในการเอาลงดิน
ครับ
นะครับ
หลังจากปลูกเมื่อนั้น ถึงได้เก็บผลผลิตนี่ใช้เวลาโดนมาได้ครับ
2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
นะครับ2 ปีกว่าๆได้ผลผลิต
ครับ ผลผลิตออกมาครับ
3 ปีซะผลผลิตรุ่นแรกนี่3 ปี
ครับก็คือว่ามันออกตั้งแต่2 ปีครึ่งเนาะ
2 ปีครึ่ง
ครับ
ก็นับไปอีก150 วัน
ก็เป็นพอดี
เก็บผลผลิต
เกือบ 3 ปี
เกือบ3 ปีนะครับ
ครับผม
ปีแรกๆกับผลผลิตกับบ่ค่อยดีปานใดกับบ่กล้าไว้หลายก็เอาไว้ประมาณ6
ครับ
จัน 7 จันคือปีที่แล้วปีกายนี่ครับ
ครับ ครับ ต้นหนึ่งเอาไว้ประมาณ6-7 จันเนาะ
ครับปีที่แล้วชี้ได้ประมาณ6 จันแต่ว่าจันปีที่แล้วมันกับจันบ่ใหญ่คือปีนี้
ครับแล้วก็ออกบ่เบิดทุกต้นแม่นบ่
มันก็ออกกะบ่เบิดทุกต้น
ครับ อ่ะปีที่แล้วสมมุติได้บ่ครับว่าประมาณใด
ปีที่แล้วมันก็สิได้บ่หลายครับสาเหตุเนื่องจากว่าปีที่แล้วเราขาดประสบการณ์
มันเป็นครับแล้วก็มันออกปีแรกนำเนาะ
มันออกปีแรก
ครับ
ความรู้เรื่องนี้ก็บ่ค่อยมีนะครับ
ครับ
สาเหตุส่วนใหญ่เกิดความเสียหายจากการมันแตก
ครับ
หล่น
ครับ
นะครับมันสิได้ประมาณครึ่งต่อครึ่งจากปีที่แล้ว
อ่าสมมุติ
ครับสมม
รายได้สมมุติเนาะ
ติกคิดว่าปีที่แล้วนี่ต้นทุนที่เขาลงทุนมากก็คิดว่าได้ขึ้นเมื่อไรล่ะ
ได้ขึ้นไปแล้ว
ครับ
ครับเหลือกำไรบ่
ได้ขึ้นเมื่อแล้ว กำไรก็คิดว่าปีนี้แหละคือสิเป็นกำไรนะปีที่แล้วก็ค่าแรง
อ่า <laughs> ครับ
ค่าพันธุ์ค่า ขุด เตรียมแปลงต่างๆก็คิดว่าปีที่แล้วคือสิได้ขึ้นนั่นล่ะ
ครับ ก็คือปีที่แล้วก็ เฉียดเฉียดล้านเลยเนาะ
ครับสิประมาณนั้นล่ะครับ
เพราะว่า ค่าใช้จ่ายเขาคือเฉียดเฉียดล้านเนาะ
ครับก็ประมาณนั้นล่ะครับ
ก็ถือว่าได้ขึ้นมาเบิด
ก็คิดว่าได้ขึ้นนะเบิดแล้วล่ะ
อ่า ครับแต่ว่าปีนี้ผลผลิตออกมาอีกเท่าตัวเนาะ
ปีนี้ผลผลิต ในจำนวนของจันทร์ที่เก็บไว้นะครับปีนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากต้นละ6จันทร์ปีที่แล้วปีนี้ก็เก็บไว้เฉลี่ยต้นละ12จันทร์
ครับ เท่าตัว ครับ
แต่ว่าจันทร์ของปีนี้คุณภาพมันก็เพิ่มขึ้น
คุณภาพสูงขึ้น
ปีที่แล้วเฉลี่ยก็ประมาณจันทร์หนึ่งก็ประมาณ4 โล 5 โล
ครับ
แต่ว่าปีนี้เฉลี่ยแล้ว นะครับก็ประมาณ 7โลขึ้น
7 โลขึ้น ครับ
บางจันก็5โลบางจันก็14 15โลนะครับเฉลี่ยใช้กันก็ประมาณ
ครับ
7-8 โลนี่แหละ
ครับ ก็คือ ปีนี้ก็คือปีที่เฮาสิมีกำไร
ก็ ลองเบิ่งครับเพราะว่าปีนี้หนึ่งถ้า
<laughs>
ผลผลิตมันบ่เสียหายอย่างปีที่แล้วนะครับก็คิดว่าผลผลิตปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
ครับ
อย่างน้อยๆที่ผมประเมินดูนะครับก็ประมาณ3เท่า
ครับ ครับ ก็คือคันถ้าเกษตรกรอยากปลูกนี่แนะนำปลูกหลายปานใด
จริงๆแล้วนี่ถ้าอยากปลูกนะครับนี่
ครับ
ผมอยากให้ปลูกเฉพาะตามที่แรงเฮามี
อืม
ทุนเฮามีอย่าปลูกหลายนะครับ
ครับ อย่าไปปลูกหลาย
ปลูกจักไร่นึง
ครับ
นะครับแต่ขอให้ปลูกเป็นเนื้อเยื่อ
อ๋อครับ
บ่แนะนำให้ปลูก เพาะเม็ด
ครับ
เพราะว่ามันเสี่ยง
คันพ่อเม็ดเนี่ยมันเป็นจั่งใดครับ
เพาะเม็ดผมก็ปลูกไว้นะครับผมก็ปลูกไว้ปีก่อนๆลงไว้2 แปลง2ไร่
ครับ
50ต้น
ครับ
ในจำนวน50ต้นนี่มันสิออกเป็นตัวผู้ตัวเมียก็ออกมาเครื่องต่อเครื่องนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าตัวเมียน่ะเครื่องหนึ่ง25ต้นนี่มันสิกินได้แค่2ต้น
ครับอ๋อกินได้แค่สองต้น
กินได้ไหมครับว่าเฮากินแล้วสามารถขายได้แค่2ต้น
แต่ว่ามันขาย
อีก 20กว่าต้นนั่นกินได้บ่กินได้แต่ว่ามันขายบ่ได้
ครับ
เพราะว่ารสชาติมันสิเปลี่ยนไปมันสิกลายพันธุ์ส่วนใหญ่มันสิกลายไปในทางที่บ่ดี
อ๋อ สิกลายพันธุ์ ครับแต่ว่าอันที่ปลูกไว้นี่คือว่าเราต้องการตัวผู้แม่นบ่ครับ
ที่ปลูกไว้ที่ผมต้องการตัวผู้นะครับต้องการเกสรของตัวผู้มาผสมบ่ได้ต้องการว่าเอาตัวเมียแล้วก็เอา
อ๋อ ครับ ครับ
ผลผลิตตัวเมียมาขายมากินมันบ่แม่นแต่
บ่ได้ต้องการผลผลิต
บ่ได้ต้องการตรงนั้น
ครับก็คือเราต้องการเกสร
ต้องการเกสรครับ
แต่ถ้าแนะนำเกษตรกรปลูกนี่ก็คือว่าปลูกได้แต่ว่าปลูกเอาตัวผู้เนาะ
ปลูกเอาตัวผู้ครับ
เพราะว่าเกสรตัวผู้ก็ค่อนข้างแพงเนาะ
ครับตัวเกสรตัวผู้ที่ผมซื้อมาผสมกิโลหนึ่ง30,000 บาท
ครับ
แต่ว่าเขาบ่ได้ใส่หลายได้บาทนี่
ครับ
ในจำนวน200กว่าต้น250ต้นนี่ผมใส่แค่6ขีด
6 ขีด
ครับ
ครับ
มันก็ใส่บ่หลาย
ครับ
บวกกับผสมเกสรเจ้าของ
ครับ
ที่ เอา มาผสมเองนำก็ใส่ประมาณ บ่ถึงกิโลหรอกครับทั้งสวนนี่
ครับผม เนาะ
มันก็บ่ได้ใส่หลายฉะนั้นถ้าเฮาคิดว่าสิปลูก ตัวผู้เอาเกสรน่ะ มันก็บ่ต้องปลูกหลายนะครับเอา เนื้อเยื่อมาเลยเนื้อเยื่อตัวผู้
ครับ
ไร่หนึ่งนี่ครับปลูกตัวผู้สัก2ต้น ปลูกตัวเมียสัก23ต้น
อ๋อ ครับ พันธุ์เนื้อเยื่อตัวผู้นี่ก็มีแม่นบ่ครับ
มีครับมีพวกกานามินะ
พันธุ์หยังครับ อ๋อกานามิ
ครับก็มีหลายพันธุ์อยู่
ครับ ก็คือ ได้ยินว่ากานามินี่มันสิออก จันทร์ออกเกสรที่ใหญ่แม่นบ่
มันออกเกสรที่ใหญ่ให้ผงเกสรที่หลายนะครับ
อ๋อครับก็คือว่าอินทผลัมของเรานี่เราใช้เกสรของพันธุ์ใดก็ได้แม่นบ่ครับ
ใส่พันธุ์ใดก็ได้ นะครับแต่ว่าขอจังซี่เกสรนี่
ผสมได้หมด
ถ้าผสมจันใดให้ใส่เกสร แยกเป็นจันเป็นจันถ้าเฮาเพาะเม็ดเด้
อ๋อ ครับ
ถ้าเฮามาเอาผสม เกสรที่แต่ละจันแต่ละต้นแต่ละพันธุ์ผสมกันนี่มันก็บ่มั่นใจว่ามันสิดีบ่
ครับ
ถ้าอยากชัวร์ๆเนี่ยก็เอาพวก กานามิพวกนั้นนะ
ครับ
มาผสมมันสิดีขึ้นนะครับ
มันสิดีขึ้นเนาะ
ครับเพราะว่ามันสิได้สุกพร้อมกันมันสิได้เหลืองพร้อมกัน
ครับ ครับ โอ้มื้อนี้ต้องขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้เรามาเยี่ยมสวนนะครับขอบคุณคร
ครัับสวัสดีครับ
บ ครับ